ปัญหาอย่างหนึ่งของการต้อนรับแขกเหรื่อของหลวงปู่บุญมีคือเรื่องเสียง แม้จะเข้าไปใกล้อย่างไรก็ฟังไม่ชัด จะใช้ไมโครโฟนช่วยก็ยังไม่สามารถจับใจความที่ท่านพูดได้ ทำให้มีผู้ถามถึงด้วยความเป็นห่วงในสุขภาพร่างกายของท่าน ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนลงไปในกรณีใดกันแน่ แต่พอสรุปได้3กรณีที่ได้เกิดขึ้นกับท่านต่างวาระกัน บางคราวท่านก็เท้าความไปถึงเมื่อคราวออกเที่ยวจาริกไปทางเขตน้ำหนาว แล้วเกิดอุบัติเหตุหกล้ม คอไปพาดเข้ากับไม้อย่างแรง ทำให้เกิดกระทบกระเทือนเจ็บปวดอยู่เป็นเวลานาน อีกครั้งที่ท่านกล่าวถึงการเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดคอครั้งล่าสุด จนเป็นเหตุให้เวลาพูดแล้วไม่มีเสียง แต่ก็มีอีกกรณีที่เป็นเรื่องกรรมเก่าที่ท่านมักจะกล่าวถึงกรรมเชือดคอไก่ ในวัยหนุ่มให้เป็นอุทาหรณ์ของการกระทำ ในครั้งนั้นเป็นเด็กหนุ่มที่เอาไก่ไปทำอาหารจึงได้ลงมือเชือดไก่ พอท่านเห็นเลือดเท่านั้นก็เกิดตกใจแล้วจึงปล่อยมือ ไก่ที่ยังไม่ตายก็ชักกระตุกดิ้นอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานานกว่าจะขาดใจตาย ถึงแม้ท่านจะเคยกล่าวถึงเรื่องเหล่านี้บ้าง แต่ก็ไม่ได้เจาะจงลงไปเป็นกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ เพราะเรื่องกรรมวิบากกรรมเป็นเรื่องของการให้ผลของกรรม ที่สามารถติดตามไปได้ทุกชาติ แต่ก็รวมลงในกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เรื่องเหล่านี้ท่านมักจะยกมาเล่าให้ศิษย์ฟังอยู่บ่อยครั้ง ธรรมประวัติ หลวงปู่บุญมี ปริปุณโณ วัดป่าศิลาภรณ์ จังหวัดยโสธร ข้อมูลที่มา คัดจากหนังสือ ท่านใหญ่คือท่านบุญมี ที่ระลึกในงานประชุมเพลิง หลวงปู่บุญมี ปริปุณโณ